สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ ความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างทางด้านอิหร่านกับอิสราเอลรวมถึงสหรัฐอเมริกา มีเรื่องที่น่าสนใจ หลายเรื่องหลายประเด็นนะครับ โดยเฉพาะล่าสุดนั้นผู้บัญชาการกองกำลังคุสของกองทัพพิทักษ์การปฏิวัติอิหร่านหรือว่า ไอ อาร์ จี ซี ได้ปรากฏตัวต่อฝูงชนนะครับ หลังจากที่มีข่าวลือก่อนหน้านี้ว่าเขาถูกอิสราเอลสังหารตั้งแต่วันแรกก็คือ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อิสราเอลนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารเข้าใส่อิหร่านนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นก็มีความเคลื่อนไหวของโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาตอบโต้รายงานข่าวเกี่ยวกับเอกสารข่าวกรองที่รั่วไหล ซึ่งประเมินผลการโจมตีทางทหารของสหรัฐต่ออิหร่านว่าสามารถทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้เพียงบางส่วนเท่านั้น ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยครับทางด้านโดนัลด์ทรัมป์บอกว่านี่เป็นการจงใจปล่อยข่าวปลอมเพื่อดิสเครดิตโดนัลด์ทรัมป์ รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับ ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สำนักข่าวทัสนิมซึ่งเป็นสื่อของอิหร่านนั้นได้เผยแพร่คลิปที่แสดงให้เห็นพลจัตวาอิสมาอิลกานีผู้บัญชาการกองกำลังคุสของ ไอ อาร์ จี ซี นะครับยังมีชีวิตอยู่แล้วก็สบายดีขณะร่วมชุมนุมเฉลิมฉลองชัยชนะเหนืออิสราเอลและการโจมตีฐานทัพสหรัฐในกาตาร์เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางด้าน นายพลกานีอยู่ในชุดพลเรือนสวมหมวกเบสบอลและโบกธงชาติสำนักข่าวทัสนิมรายงานว่าเขาได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากฝูงชนที่จัตุรัสปฏิวัติกลางกรุงเตหะราน นิวยอร์กไทมส์สื่อใหญ่ของสหรัฐอเมริการายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวก่อนหน้านี้ว่านายพลกานีเป็นหนึ่งในผู้บัญชาการทหารอิหร่านที่ถูกอิสราเอลนั้นสังหารจากการปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ เพื่อทำลายความก้าวหน้าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายพลกานีปัจจุบันนั้นอายุ หกสิบสอง ปี รับตำแหน่งผู้บัญชาการหน่วยคูสหน่วยที่รับผิดชอบปฏิบัติการนอกประเทศของ ไอ อาร์ จี ซี มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่อจากนายพลกาเซมสุไลมานีที่ถูกสหรัฐส่งโดรนลอบสังหารในอิรัก เขาเป็นผู้บัญชาการทหารอิหร่านที่มีข่าวลือเรื่องชะตากรรมหลายครั้งนับตั้งแต่ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากที่อิสราเอลโจมตีทางอากาศสังหาร ฮาเซม ฮาฟิดดินผู้สืบทอดตำแหน่งผู้นำฮิสบอลเลาะห์ต่อจากฮัสซัน นัสรัลเลาะห์มีรายงานตอนแรกนะครับว่าเขาเสียชีวิตจากการโจมตีครั้งนั้น ต่อมาสำนักข่าวมิสเดิลไอ สำนักข่าว Middle East Eye นะครับบอกว่านายพลกานียังมีชีวิตอยู่ แต่ตัวเขากับทีมงานกำลังถูกสอบสวนกรณีความลับด้านความมั่นคงของอิหร่านรั่วไหล หลังจากมีข้อสงสัยอย่างจริงจังในตอนนั้นว่าอิสราเอลได้มีการแทรกซึมเข้าไปใน ไอ อาร์ จี ซี โดยเฉพาะส่วนที่ทำงานในสายเลบานอน และในเดือนเดียวกันนั้น สกายนิวรายงานว่าผู้บัญชาการหน่วยคุสคนนี้ได้เกิดอาการหัวใจวายระหว่างสอบปากคำ ตลอด สิบสอง วันที่อิสราเอลโจมตีอิหร่านนั้นสูญเสียผู้บัญชาการทหารและนักวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์หลายคน การไม่พบความเคลื่อนไหวของเขาเลยทำให้ยิ่งลือกันไปว่าเขาเสียชีวิตแล้ว ก่อนที่สื่ออิหร่านนั้นจะมีการเผยแพร่คลิปล่าสุดเมื่อวานนี้ว่าตัวเขานั้นยังอยู่สุขสบายดี ในขณะเดียวกันนั้นครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐได้ออกมาตอบโต้รายงานเกี่ยวกับเอกสารข่าวกรองที่รั่วไหล ซึ่งประเมินผลการโจมตีทางทหารของสหรัฐต่ออิหร่าน ว่าไม่สามารถทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้อย่างสิ้นเชิง และจะสามารถถ่วงเวลาไว้ได้อีกเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้น โดยเขาโพสต์ข้อความลงใน Truth Social โจมตีสื่อกระแสหลักของสหรัฐอย่างรุนแรงว่า ซี เอ็น เอ็น ข่าวปลอมกับ New York Times ที่กำลังจะเจ๊งได้สมคบกันเพื่อบั่นทอนหนึ่งในปฏิบัติการทางทหาร ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ ยืนยันว่าแหล่งผลิตนิวเคลียร์ของอิหร่านถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง ทั้ง New York Times และ ซี เอ็น เอ็น กำลังโดนประชาชนถล่มเละ สอดคล้องกับทางทำเนียบขาวที่ออกมาปฏิเสธข้อมูลข่าวกรองนี้ว่าเป็นความผิดพลาดชัดเจน และเป็นการรั่วไหลของข้อมูลเชิงการเมือง โดยแคโรไลน์เลวิสโฆษกทำเนียบขาวระบุว่าเป็นข้อมูลที่ไม่แม่นยำและต้องการทำลายชื่อเสียงปฏิบัติการดังกล่าวนะครับ ขณะที่พีท เฮกเซธรัฐมนตรีกลาโหมและเจดีแวนรองประธานาธิบดีสหรัฐร่วมย้ำถึงความสำเร็จครั้งใหญ่ของปฏิบัติการดังกล่าว ก่อนหน้านี้สื่อหลักของสหรัฐได้รายงานข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองชี้ว่าเป้าหมายสำคัญสามแห่งของอิหร่านถูกโจมตีอย่างมีประสิทธิภาพแต่ยังไม่ถึงขั้นทำลายล้างทั้งหมดโดยการประเมินเบื้องต้นจาก ดี ไอ เอ พบว่าทางเข้าอุโมงค์สองแห่งถูกพังแต่โครงสร้างใต้ดินส่วนใหญ่ยังคงอยู่เหมืองนิวเคลียร์ยังไม่พังเสียหายอย่างสิ้นเชิงขณะที่อิหร่านได้เคลื่อนย้ายน้ำหนักของยูเรเนียมที่ผ่านการหมักแล้วออกจากพื้นที่ก่อนการโจมตีส่งผลให้กระบวนการนิวเคลียร์อาจกลับมาดำเนินการต่อได้ภายในเวลาไม่กี่เดือนข้างหน้า นั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งตอนนี้ทางด้านฝั่งของโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็ออกมาบอกว่าทั้งหมดที่มีการรายงานข่าวกันไปก่อนหน้านี้มันเป็นข่าวปลอมในขณะเดียวกันนั้นเรื่องราวก่อนหน้านี้ที่อิสราเอลบอกว่าพวกเขาได้มีการดำเนินการโจมตีนักวิทยาศาสตร์สังหารนักวิทยาศาสตร์และก็ผู้บัญชาการ ของกองทัพอิหร่านก็คงจะต้องรอดูว่าทั้งหมดนั้นเป็นความจริงหรือไม่เพราะว่าอย่างล่าสุดนั้นทางด้านนายพลกานีนะครับก็ได้ออกมาปรากฏตัวไม่ได้เสียชีวิตอย่างที่สื่อมีการรายงานหรือว่าทางด้านอิสราเอลนั้นออกมาแจ้งข่าวให้กับสื่อมวลชนทราบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่น่าสนใจที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นผมจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน โดยเฉพาะเนี่ยครับเรื่องราวสถานการณ์ความขัดแย้งจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลาง สถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทางด้านรัสเซียกับทางด้านยูเครน ผมก็ยังคงเกาะติดนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกัน นอกจากนั้นแล้วเรื่องราวทางการเมืองในแต่ละประเทศนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ยังเป็นเรื่องราวที่ผมได้เกาะติดให้กับคุณผู้ชมนั้นได้มารับรู้รับทราบกัน ว่าแต่ละประเทศนั้นมีความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญสำคัญอะไรกันบ้าง นอกจากนั้นเรื่องราวข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจที่หลายฝ่ายนั้นกำลังจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเรื่องราวจากสหรัฐอเมริกาที่พวกเขานั้นได้มีการดำเนินการเรื่องของการเก็บภาษี ซึ่ง เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับ จะครบกำหนดที่ทางด้านโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้มีการผ่อนผันเรื่องภาษีกันไป ก็คงจะต้องกลับมาเกาะติดกันอีกครั้งหนึ่งว่า แต่ละประเทศนั้นจะได้รับการผ่อนผันเรื่องภาษีต่อหรือไม่ หรือว่าจะเป็นอย่างไร เรื่องราวทางด้านวิทยาศาสตร์ นวัตกรรม เรื่องของเทคโนโลยี ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ผมนั้นนำเสนอให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามมาโดยตลอดนะครับ หากว่าคุณผู้ชมชอบกับเรื่องราวเหล่านี้สามารถที่จะสนับสนุนช่อง THaUpdate ผ่านการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท หรือว่า หกร้อย บาท แล้วแต่ท่านนั้นจะกรุณา หรือว่าท่านนั้นจะสามารถส่งเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks นะครับ ให้กับข่าวที่ท่านชื่นชอบ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านการโอนเงินบัญชีธนาคารกสิกรไทย บัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชีก็ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าท่านนั้นนะครับ แค่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังช่อง THaUpdate แล้วไม่ skip ผ่านโฆษณา ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่สนับสนุนช่อง THaUpdate เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ครับ